สวัสดีค่ะท่านผู้ประกอบการทุกๆท่าน วันนี้เรามีโครงการหนึ่งอยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นโครงการที่ช่วยสร้างค่าใช้จ่ายของบริษัทค่ะ ทุกๆบริษัทคงคล้ายๆกันถูกไหมคะ อยากจะทำให้มีผลประกอบการสูงที่สุด รายจ่ายเคยอยากให้มีน้อยที่สุดเพื่อให้กำไรมากที่สุดถูกไหมคะ แต่เมื่อเรามีกำไรมากเกิดอะไรขึ้นคะ เราก็จะถูกเอาไปคูณฐานภาษีของนิติบุคคลและเสียภาษีมากขึ้น ดังนั้นค่ะ เป้าหมายที่ทุกๆบริษัทต้องการก็คือการสร้างค่าใช้จ่ายให้มากขึ้นเพื่อให้กำไรน้อยลงจ่ายภาษีน้อยลง แต่ไม่ต้องการให้รายรับลดลงถูกไหมคะ วันนี้นิวมีเรื่องมาอัปเดตค่ะ เป็นการช่วยสร้างค่าใช้จ่ายให้บริษัท โดยใช้กรมธรรม์ประกันชีวิตของเราเป็นเครื่องมือค่ะ หลายๆคนถามว่าแล้วทำไมต้องเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิต เป็นอย่างอื่นได้ไหม เป็นที่ดิน เป็นรถ เป็นค่าใช้จ่ายกรรมการอย่างอื่นได้ไหม ได้ทั้งหมดค่ะ เพียงแต่ว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตของเรามีข้อดีคือ สามารถแปลงสภาพเป็นเงินสดได้ง่ายค่ะ เมื่อครบกำหนดระยะเวลาของกรมธรรม์ กรมธรรม์เราจะกลายเป็นเงินสดให้กับท่านผู้ประกอบการทันทีค่ะ แล้วใครที่เข้าร่วมโครงการนี้ได้บ้าง อย่างแรกค่ะ กรรมการทุกท่านในหนังสือจดทะเบียนบริษัทสามารถร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ รวมถึงผู้บริหารระดับสูง ทุกๆท่านที่มีความสำคัญกับองค์กรก็สามารถร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ แล้วใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ล่ะในเมื่อเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิต แน่นอนค่ะ กรมธรรม์ประกันชีวิตฉบับนี้สามารถเลือกให้ทายาทของกรรมการเอง เป็นผู้รับผลประโยชน์ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัท เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการทำสวัสดิการดีๆ คืนให้กับกรรมการไงคะ แต่หลายคนก็ถามนิวค่ะ อ้าว ถ้าโครงการนี้เป็นการซื้อประกันให้กรรมการ แล้วได้เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัท ดังนั้นรายจ่ายก้อนนี้ต้องถูกรวมเป็นรายได้ของกรรมการหรือเปล่า ชัวร์ค่ะ รายจ่ายก้อนนี้จะถูกบันทึกเป็นรายรับของกรรมการแน่นอนค่ะ เปรียบเสมือนการจ่ายเงินเดือน เปรียบเสมือนการจ่ายโบนัสค่ะ แต่ไฮไลท์เลยนะคะของโครงการเราค่ะ เพราะกรรมการหลาย ๆ ท่านไม่กล้าทำโครงการนี้เพราะกลัวว่าถ้าร่วมโครงการบริษัทได้รายจ่าย แต่ภาษีกรรมการสูงขึ้นจะแก้ปัญหายังไงล่ะ ตอบโจทย์ได้ค่ะ เพราะโครงการสามารถนำภาษีนะคะ ที่เกิดจากเบี้ยประกันตัวนี้ มานับรวมเป็นรายจ่ายของบริษัทได้เป็นทอดที่ 2 มันว้าวมากอะ่ะ เท่ากับบริษัทกำลังได้ค่าใช้จ่าย 2 ก้อนค่ะ ก้อนแรกคือเบี้ยประกันที่ทำให้กรรมการ ก้อนที่ 2 คือภาษีที่เป็นเกิดจากภาษีออกแทนให้กับกรรมการค่ะ มันดีเยี่ยมมากๆเลย คำถามยอดฮิตที่คนจะถามนิวต่อไปค่ะ อ้าว แล้ววันที่รับเงินคืนจากกรมธรรม์ล่ะ เพราะกรมธรรม์อาจจะทำได้หลากหลายรูปแบบ อาจจะทำเป็นแบบเงินออม มีเงินคืน อาจจะทำเป็นกรมธรรม์สุขภาพ มีเงินสินไหม เงินเหล่านั้นต้องถูกเสียภาษีหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ เพราะเงินคืนจากกรมธรรม์ประกันชีวิตทุกรูปแบบ ไม่ต้องถูกนำไปคำนวณภาษีค่ะ มันดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะนิวว่าเรามีรายละเอียดของโครงการอีกมากมายที่เราอาจจะต้องไปพูดคุยกันนิวอาจจะต้องขอดูงบประมาณของบริษัทก่อนว่าสามารถร่วมโครงการได้ไหมกรรมการต้องร่วมโครงการกี่ท่าน เราทำการนัดหมายกันดีไหมคะขอโอกาสทางเราได้เข้าไปดูรายละเอียดให้กับทางบริษัทก่อนแล้วเราจะขออนุญาต work out ทำงานต่อให้เพื่อให้ทางบริษัทดูความเหมาะสมในการร่วมโครงการด้วยกันดีไหมคะ ถ้าสนใจร่วมโครงการด้วยกันนิวรบกวนกรอกรายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วเจ้าหน้าที่ของเราจะติดต่อขอข้อมูลไปขอบคุณค่ะ